สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามในเพจกันนะคะ จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า KM Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกกันที่อันแรกกันได้เลย และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกแล้วก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก ก็สามารถไปลงชื่อสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินด้วย Google ตรงนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมเงิน ก็สามารถเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ และช่องทางการเติมเงินของเราก็จะมีให้เลือก 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคาร ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็น True Money Wallet ช่องทางที่ 3 ก็จะเป็น Cryptocurrency เพื่อนๆสามารถอ่านคำแนะนำได้จากตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการ แล้วกดที่เติมเงินกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะกลับมาหน้าคำสั่งซื้อกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดถูกใจเพจใน Facebook กันนะคะ ต่อมาเราจะมาในส่วนของหมวดหมู่กันนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลายหมวดหมู่กันเลย แต่วันนี้นะคะเราจะมาเพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจกันนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของบริการนะคะ เพื่อนๆจะเลือกอันนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกอันนี้ก็ได้ หรือจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ แล้วก็จะกลับไปที่หน้า Facebook กันนะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ของโปรไฟล์ที่เราต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเพจนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลิงก์กันเลย ต่อมานะคะจำนวนที่เราต้องการเราก็จะใส่เป็น 100 นะคะ และเวลาเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่ 39 นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 19 บาท เสร็จแล้วเราก็กดสั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะกลับมาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบกำลังรอดำเนินการอยู่นะคะ ถัดไปจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆกันได้เลยและหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์แล้วก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำกันที่ 100 บาท และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังพบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอกับแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็จะเข้าไปตรงติดต่อแอดมินกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอกับแอดมินกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแจ้งผ่านทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ โดยเราจะไปที่ไลน์กันนะคะ แล้วก็จะมี QR code ขึ้นให้เราตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถสแกน QR code แล้วก็แจ้งปัญหาที่พบเจอให้กับแอดมินได้เลยค่ะ ต่อมาแล้วก็จะกลับมาที่หน้า Facebook กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ไม่มีผู้ติดตามเลยนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตเรียหน้าจอหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง ตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ KM Social กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ